สบายดีป่ะลุง
ได้ลูกแล้วอีก เถาะมึงใหญ่แล้วอ่ะ
สบายดีพี่น้อง
อืมกล่องงามแบบ
กล่องคืองามเบิ่งสภาพหนา
สวัสดีพี่น้อง
ผีติผีตี
ปุ่นพี่น้อง
สภาพหนาผีตี
ปุ่นกัน
ของเองยังขาดอัน สบายดีพี่น้อง บ่บ่ได้บ่ได้แพ้ครีม
ไปดี
เอ้าเฮ้ย
เฮ้ยมึงอย่ามาใส่กล้องนะ
บ่ได้ใส่อันนี้เลย หน้ากูน่ะ บ่ได้แพ้เครื่องสำอางเพราะว่ากูบ่ได้ทาหยัง
หนาขาฝา
มันดำซื่อๆผาผาแดด
ผาแดดผาเลือด
กูนี่ กูนี่ทั้งเลือดทั้งอัน อันยังก็ครีมครีมแห้งเขาเอิ้นหยังแอลกอฮอล์หยังเฮ้ย
อ้าว
ยังก็
มาแล้ว
สเตียรอยด์
สารเออ
สารเจ็ดร้อย
อืม
แม่น้องเทนน่ะดำธรรมธรรมธรรมชาติแบบว่าแดดเด้แบบออกแดดแบบ ว่าแม่น้องเทนหน้าดำแท้
คือกัน
แบบว่า
เฮาน่ะสารสเตียรอยด์กับกับกับแดดฝาเลือดนำ
เพราะว่าบ่ท่ากับท่าอยู่ท่าโอเล่ กับไอ้ไข่มุก
โอ้ย
เวลาจากมือแล้วก็ท่าคือมือแล้วขี้ข้านแล้วก็นอนแบบนี้นะ
เอ็มหมด
หน้าเฮานั่นสารสเตียรอยด์แดดแล้วก็ฝาเลือดฝาแดดฝาเลือด
หลายอย่าง
อืม ของโตได้เฮ้ย
เที่ยวคุณ
<laughs> อ่าบักมอด มึงมาหยัง ให้เมียมึงน่ะ
สมน้ำวัยรุ่นแล้วพี่น้อง
เอาเมียเอาเมีย เอาเมียใหม่หักซื้อเก่า
เออ
เออ
เมียใหม่ซื้อเก่า
เอามากินเพอ่ะจะกินน้ำเนี่ยโจมมาเพ
มึงก็ลงหนังสั้นละหูดิ
มาพี่ฮัม
เฮ้ยมึงก็ลงหนังสั้นลุมกับไฮล้านว่างๆนี่มึงให้มันเอากี่มานั่งมอด
ตามมาหามนะพี่ ไหน
อืม เข้าใจอยู่กูว่า
ใช่ปะก่อน หืม
มึงก็ลงหนังสั้นล่างน้ำลาน
ไปอีกแล้ว
ให้มันเอาว่างนะฮะแล้วก็ให้มันเอาตังมานั่งเนาะ
อืมกูน่ะนั่งนี้
เออนั่งน้ำลาน
แล้วก็จริงๆอ่ะ
เนี่ยนะฮะมึงเอาตังมานั่ง
อืมอิ่มเลยไหม
อะไรสีสัมภาษณ์พระอิ่มเลย มานั่งสีสัมภาษณ์นี่อุ้ยไปเอาตังค์มา
เมียเมาเมียใหม่ซื้อเก่าเป็นยังไง
อันเอฟซีไทม์ในคอมเมนต์นะเอ็มบ่ได้ตอบจ้าคลิปคลิปออกมานะ อันไปกรุงเทพนะบ่ได้ป้ากันปันไปจากเดือนมาเฮ้ย
หาเดือนมาหกเดือน
หาเดือนไปก็ส่งเงินมาให้กูเดือน
มาส่ง
หักเมียน่ะบ่ได้ไปนำ
มาใส่นะ
อืม เมียบ่ได้ไปนำคืนเอากัน
ให้ฝากเซ็ตหนึ่ง
มาเว้าให้มันเข้าใจกันอย่ามาใกล้ๆอาแน่ไง มาเว้าให้มันเข้าใจกันซื่อๆ เป็นได้กลับเอาแหละคือเก่าหรือบ่คือเก่าม่วนอยู่บ่
หมดอยู่
<laughs> อี
อามก็สั่งทำนะมอด
ม่วนอยู่ซะ
เดี๋ยวกันคักบ่
ม่วนอยู่ซะมัน
ว่าม่วนนั่นก็บ่ซ้ำเมซอนเนาะว่าบุคคลม่วนนะ
อืม บักกันบักโนบักโนกับบักกัน
แล้วผ่านอีกเนี่ย
บักโนกับบักทิวน
เฮ้ยเฮ้ยมึงจะพากมันอะไรบ่อีมามาแซ่ดอีกแล้ว
เย้มื้อนึงจะไปเกาหลี อย่าลืมเด้ออย่าลืมเกาลัดมาผ่าอาเด้อ
โอ้ย ให้ได้ไปซะก่อน
อืม มึงลืมมึง
บ่ได้ดอกบอกไว้ก่อน
อ่ะ
ไปยังไปไหน
มามันก็เมื่ออาจารย์ผมจะเอ้ยเอื้อย
ย้ำมาอีกย้ำมาอีก
เรียนมาว่า
เฮ้ย
ฮะ
มันมาไก่เฮาบ่จัก
บา ไปสิควงแท้
ได้จักเดือนหกเดือนหกเดือนวะ
เอามัด แล้วแล้วเกี่ยวข่าวน่ะ
เฮ้ยลำโพงกับเมียในอาคาร
ฮะ
มื่นมาเฮ้ยหน่อย
เออ
นั่นน่ะซุก
ยัง
ไม่ใช่มันไหนกัน
เอาว่าเริ่มซุกแน่แล้วการมื่นมาเฮ้ยลง
เชิญเมื่อเห็น เพื่อน
อืม
มันสิไปไหน เกาหลีมันสัม
มันสิคน
ใครแต่ว่า
ผัสเรียวแหละ
หน้าหน้าเห็นหน้า
เตรียมคำถาม
ยังไม่ทัน
หลาย
ที่สิบสี่
สัมภาษณ์รอแต่สัมภาษณ์
อันมักโม่นั่น
เออสัมผัส
สี่
เขาเขากู้ไว้แล้วบ่
อืม
สอง
บ่ไรปักช่อง
หมูนะ
อือ
ยังยัง
เออ
อืม
มือใดมือสัมผัสนะ
เอาหลายอยู่หมูนะ
เดี๋ยวคุณอาก็จะใบเด้อ
เงินอ่ะ
วันที่สิบสี่
อันที่เฮาไปเว้าความมื้อน่ะเขากู้น่ะยังบ่
ยังเงียบ
สมมติคันอ้ามึงไปนี่กับไป
เบิดบ่
อืม
สัมผัสคือกันบอก
ยังมาปลายมันบ่สุกคัก
อืม
มือสัมผัสมือเดียวกัน
โอ้ได้จักล้านละหมากเหงามันน่ะ
แม่
มือสิบสี่นี่
ค่ะ
เศร้าไม่เศร้าก็ละ
ไปไปลงทะเบียนไว้อยากลงทะเบียน
ป้าหากเขาเฮ็ดหลาย
เศร้าเศร้าก็ละ
ลงทะเบียนมาข้างแน่
คนบ่
ที่หาเดือนก็มาเนาะ
แม่นหลายคน
ปันกันเนาะเออ
หางกายเฮาบ่เพียงพอเดี๋ยวไปไปหัวใจ
น่ะบริษนา
แต่สิไปอยู่บ่กรุงเทพน่ะ
หน้าหนูก็จะไปสมัครลงใหม่ยังไม่
ไอ้มานำ
บ้ามึงก็เห็น
อยู่
เมื่อวานนี่
หน้าแล้วมึงก็ยัง
ฮะ
คือ
ไอ้
มาสมัครใหม่
ได้เฮ้อ
มานำ
นานมานำนะสาย
หน้าแหลมได้มอนี่
เออ
ไม่ไม่ค่ะ
มาแล้วมาเฮือนเทียงแล้ว
อ้ายผู้อ้ายผู้เฮ็ดงาน
มาแล้วไป
สิ่งไปก่อนนำหน้าอีก
นำกันนะ
เออ
บ่ไร
อืมวิ
มานำแล้วว่าเขาบอกเขาว่าได้ได้บัดนี้
กูสิ ผูกขามึงหลากอยู่แค่นี้
ไป
บ่ได้ไป
เออ
แล้วมันมาอยู่ในไม้สามเดือนเด้
เราก็ว่าอยู่
โอ
มึงสิไปเมื่อ้ใดกูก็ถามมึงเมื่อนั้น
พวกว่าใส่น้ำทาง
มึงดำหน้ามึงดำหน้าเรียมึง
เราอ่ะ
สิเอาเมียไปอยู่นำบ่บัดนี้
จะไปถึงเกี่ยวเขาเรียกอะ
อืม
คันแม่นได้ไปวะ
ทำนาแหลมอย่างไป
ฮะ
อยู่นั่นแล้วกันไปไปได้ไปน้ำกันนะ
เออ ไปก็ไปนำกันแล้วเฮ้ยบาดนี้
เออโควต้าเขาเรียก
บักมอด เสียหัวเลยมึง
บ่มัดเป็นอะไรก็จะว่าไปอัน ถึกจันทร์เขาเจ้านะ
สภาพเหี้ย
มาทาแป้ง
มานี่ก็น่าเอ้ย
สมแม่ง
ทาครีมยาย
โอ้ย
จักสัมภาษณ์เฮาบ่จบแล้วไปแหละ
มันทาแป้งครีมทาหน้าทาฟ้าไป
ว่าสิเอาเงินไปให้เขามาว่ะว่าสิให้เงินไปให้เมียใช้อย่างแล้ว
ตอนใด
วางมาแต่ปักโชว่าแต่วางมาแต่กรุงเทพ
เบิด
เมียก็เป็น
แล้ว
ยาคุมกินเนี่ยแถวบ้านทางจะมีระบบ
หอดว่ะ
ไปพอถึงเหี่ยวเขาซ้ำมาจ้ะ
เขาสิเอาเงินไปให้เขา
เออเอาเงินเมียใช้อย่างแล้ว
มึงให้เมียใช้
อืม ไปถึงแหวเขาบ่ให้
เมียให้มันเขา
ถึงแห้ว
ว้ายถึงเหี่ยวเขาหูดข้อไว้เรียบร้อย
ไปซ้ำ เออ
ม่วนแห้งอีก
หมวนมีแห้งหมวนมีแห้งอีกเนาะ
คือแม่
<laughs> ฮิว ใช่ไหมดอกมอส
มาหาอานี่แล้ว
ซิมได้แต่ซิมกูแล้วสู้กูนั่งอยู่เฮียงเพิ่นเนาะ
เออ
เพิ่นก็ซิมกูจะจะจะไอ้อาเอ้ย
อืม
อาเอ้ยอยู่หั่นแหละใจจะหลุดจากขาได้อา
เออ อืม
อาเอ้ยอยู่หั่นแหละเออกูผู้น่ะอยู่นั่งเฮียงกูมุนมัดน้ำมันแล้ว มันก็พูดลูกพูดนางอยู่ได้พูดป๊อแป๊บป๊อแป๊บป๊อแป๊บอยู่เธอเธอมุนมัดอ่ะเด้
เออ อยู่เป็นภายในนะเนาะ
อืมมาแล้วผลสุดท้ายได้คืนเอากันคือเก่ามันบ่หม่มกันมันยังบ่เทิงข้าวว่าซั่นซะ
ยังถึงข้าวพี่น้องเอ้ย
อืม อันที่ไปเว้าน่ะจักสิเว้าป้าหรือเว้าเอายังบ่ฮู้แค่ไปเว้ากันมื้อมื้อไปเว้านั่น แต่ผลสุดท้ายก็คืนเอากันคือเก่า
แม่นผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นก็บ่ให้
อืม
บ่สิบ่แรงลูกหลานดอก
อืม
อบรม ปรับความเข้าใจอยู่นำกัน
แม่น ใจเด็กน้อยทั้งสองก็จักว่าเขาอยากปะกันก็บ่จักเนาะไผสิรู้เนาะ
แม่น
แต่ผู้เฒ่าผู้แก่พ่อแม่ก็ยังบ่พร้อมหั้นนะยัง
ก็บ่ให้
อยากให้คืนเอากันอยู่
ปากันดอก
ให้เอากันไปก่อน
เบิ่งๆกันไป
แน่นเขาเธอว่ะ แน่นเธอว่ะอาเออแน่นก็ว่าแน่น่ะเพิ่นว่าได้บาดนี้ กี่ปึดปัดปึดปัดอยู่ได้ อืมมันหากะโหลกสูบังดู โพดโพ
เลื่อนขึ้นเรื่อยๆจนถึงเก่า
อืมจนเหนียวตุ้ยๆอีแม่ซ้อนเห็นแล้วไปใส่ละเมื่อกับผัวแล้วไปกับผัวละ
ไปเก็บผักขี้เหล็ก
เออสิมาแกล้งสนางงัวบ่ เออผู้เอาคันไดขึ้น เอาคันไดขึ้นผ้าขี้เหล็กผู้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 
อยู่ไปอย่าแกล้งผักกิเล็ก
พูนผู้
ลืมแห้งเลย
เห็น
อืม
นั่นน่ะนะเด้น่ะ
แก้แค่ไปแล้ว
อ้าวไม่ได้สอค่ะ
ไปลอกบนวางเนาะ
อืมจนเหนียวตุยๆหนาวมั้ง
กินอยู่เด้อ
สมอยู่ครับ
อืมมันทางในมันลาย
เอาเถอะเนาะให้คอยเบิ่งบ่
บ่แซ่บกว่าต้นของเองเนาะ
อืม
ของเองน่ะนวลหลาย
ไปกูสิเมื่อกูจะขึ้นเมื่อเบิด
ในไหนเนาะ
ไปขึ้นเอากินน่ะก็เฮ้ยต้นของเตงน่ะ
ทงหนึ่งบัดสิเมื่อนะ
พออีมีเนยไปขึ้นเมื่อกินน่ะต้นมะขามป่านน่ะ
อืม
ต้นมะขามน่ะไปขึ้นเมื่อกินน่ะ ดกกันแล้ว
บ่ได้กินสุกกันนะ
น่ะน่ะคุณโพนอยู่
มาพี่จะเรียกคืออยากฉันเว้ย
บ่ได้อย่างนะปีนี้นะกินหยังกับพอปานนั้นแหละ กินแหละ
ตามไป
กูก็สิขึ้นเด้อเฮ้ยมื้อนี้ เย้ยเดินทางปลอดภัยเด้อสิไปเกาหลีนะ
นั่นแหละกูกับภาวนาอยู่ให้ผมมันผ่านได้นี่
ไปสัมภาษณ์ผ่านไปก่อน
ขอให้มันผ่าน
ถ้าบ่ผ่านผมนะคือสิได้ตัดผม
เฮ้ย
มันบ่เกี่ยวดอก
ตาแดก ล่าสุดพัวมึงน่ะอันเมื่อเห็นเสือสามมื้อก็ถามหาไปยินปกรีหาเดือนว่า
โห เพิ่งดูอ้าวผัวอ้าว
พัวมึงน่ะ
ผัวอ้าวก็หลักคิดฮอดบาดนี้ซุ
ความแรงของผัวเจ้านั่น
หลักคิดฮอดอันหลักคิดฮอดอันสาวเอื้อยหลานสาวมึงดูพี่น้องเอ้ย
หลานสาวอืม ถ้าเอือไปไสถ้าเอือไปไสบ่เห็นว่ะ
อืม
มาข้ามต้นใดนี่
ตายผัวอ้าวคิดฮอดบาดนี้
นี่
ตายสู
เอาหมากมันหน่อยๆสิดิ
ว่าเอากี่ฮอดเมียหลาน
เออผัวอ้าวคิดฮอดเมียหลาน บัดสิไปเกาหลีไปแห่งสิบ่ใจจะขาดผู้บ่
มันน่ะขีดน้ำผมมัน กูว่าคือสิบ่มีปัญหานะผม
ล่ะ บ่เฮ้ยมันสิมีปัญหาอยู่บ่
เราอะเขาอันถามเขาแบบเขามาสัมภาษณ์ถาม
ทางบริษัทนั่นนะ
คันบ่พอตัดก็บ่ตัดเด้อเอื้อยเด้อ
ก็ห้องตัวแบบเป็นท่าเอา
สาม
อืม
ก็มัดเอา
ปีผมจงมายากนี่
อืม
ตัวแบบเป็นท่าแบบผมยาว
มันจะปล่อยผม
บอกับส่วนมากกับพวกสาวซองอันนี้
แต่อีเรือนผมแดงไปยังเขา
พวก
เนาะ
พวกอินฟูพวกอัน
ผมแดง
เน็ตไอดอลไทยขนาดเข้าไปเขาก็ยังผ่าน
ผมแดงก็บ่ได้ได้เด้อเฮ้ย ผู้หญิงน่ะผู้ชายคือกัน
จนมันลบมันย้อมผมอีเดือน
อือ
โอ้ยขนาดสายตาอันนี้เขายังเอาให้เอาออกพาสปอร์ตนะ
อืมแนวนั้นบอ
ตาเล่นน่ะ
อ้าว
เอ
คอนแทคบ่ได้นะโมเมน
ไปเขาก็
อ
ตาเจ้าของ
อ่ะ ไปเห็ดพาสปอร์ตอยู่บุรีรัมย์น่ะ
เออแนวนั้นบ่เฮ้ย
นั่นน่ะมันก็บ่ผ่านนั่นน่ะบ่ผ่านไปเอาตาออกตาปลอมเขาน่ะ
เออ
คอนแทคเลนส์
อ้าว
คอนแทคเลนส์
ไม่คือต้องเก็บมาซับกันมาเรียนครับ
ตาเลน
อ้าวรถนั่นน่ะก็บ่ผ่าน
แตกปลายแหง
เขาก็เลยไปเอาออก
อืมอืมๆๆๆ
สามปีออก
ข้าวอันนี้จะคือผมยาวไป
วันที่สิบสี่มั้ง
อืม
สี่สิบสี่
ไม่
สิบ
ทะ
ผ่านเจ้ากลับไปตัดผม
สี่
สี่สิบเจ็ดนะอยู่อุทุมพร
ทะ ว่ำท้าวเทพบ่ เทพบ่ชื่อมึงน่ะ ชื่อชื่อในสำมะโนครัวหั้นใดเออท้าวเทพหยัง
เทพอักษร
แป๊บเดียวนะเนี่ย
เทพอัปสร
อ่าเทพอักษรคือ เทวดาของผู้หญิง
บ่ผ่านมันก็จะมาเฮ็ดสวนนี่แหล้ว
นางเทพอักษร
เออบ่ผ่านมึงก็กลับมาเฮ็ดสวน
มาเหลือ
อืม บ่เหลือแล้วแหละ
อืม
ไปเป็นหาเอาประสบการณ์ใหม่ๆ
เอ้า
อืม
กูบ่เห็นว่าผ่านบ่ผ่าน นอกจากว่าอยู่
เฮาก็อยากให้เฮาก็อยากให้ผัวเฮาไปอยู่พี่น้องเอ้ยแม่งเทนก็อยากให้พ่อของเทนไปอยู่
ไปไปก็ได้ไปเบิด
พอเส้นคันแม่นไปกูยันเสียหลายหมื่น
แล้วเสียเป็นแสนมาแล้วฟองเทน
เราก็ต้องเฮ็ด เสียเป็นแสน
แต่ว่าฟองเทนได้ไปอยู่สองปีแล้ว
อ่า
อ๋อมันเป็นคนไทย
อืม
อ่า
เอาคือสิเสียหลาย
แต่เราต้องมีเงินสำรองประมาณแสนผูก
จบเกม
อืมเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ในเอกสารเอกสารเขาได้วีซ่าเนาะ
อืม จบเกมเฮ้ยมาดำนาอยู่ลาวนี่แหละไปกิน
อืม
<laughs> บ่ต้องไปไสทั้งนั้น
บอกมันไปได้นะ <coughs> เออคันไปนะไปได้พองเทนนะ
อืม
ภาษาสองปีก็เก็บเงินได้อยู่ดอกนะเฮ้ยว่าคือเงิน
โอ้ยก็เหลือเฟืออ่ะ
อืมแม่นอยู่ โอ๊ยเหลือเฟือแล้ว
อืม
ขนาดเขาไปห้าหกเดือนยังได้เนาะเฮ้ย
อืม ย่านปู่เราบ่ให้ไปดอกเราปู่เคยผ่านประสบการณ์มาแล้ว
เอาเราเคยไปมาแล้วบ่
เราเห็น เออเราเคยไปไต้หวันปู่ปู่
คนลาวนะ
โอ้
คนลาวนะอยู่เกาหลีนะลายแห้งเดี๋ยวนี้นะ
ลายอลีลายกกได้
ร้านลองเขาเปิดหับเอาเขาบ่เปิดหับเอาสิได้ไปบ่
อืม แทบสิร้ายกว่าคนไทยอีกแต่ว่าเขาก็จะไปแซ่ๆได้
อืม
กันนะพวกไทยภาค
มันกับพ่อไปเนาะมึงแบบว่า
อืม
ไปก็บ่ได้ไปรายเดือนว่าซั่นซะ
อืม
อีกอย่างก็หาประสบการณ์หั่นเด้
นั่นเฮ้ยบ้านนั่นเฮ้ยนาการพุ่นน่ะอืมปลาอะไร
อืม อืม
ก็หาประสบการณ์ให้จังจะได้ฮู้ว่าซั่นซะไปนะ
อืมอืม
เรียกกับมา
แต่ว่าต้องอืมคันอยากไปแบบไปไปคันอยากไปแบบอยู่สามปีก็คือต้องไปเรียนภาษาก่อน
ดำนา
ภาษาเกาหลี
โอ้ นั่นแหละ
มันก็สิเรียนภาษาเกาหลีนะ
หาเงินอยู่ไสก็ตามบุญตามวาสนาได้สุเอ้ยเงินก็บ่ได้หา
มันก็ไปสมมุติว่ามันไปเดือนสิบสองแม่นบ่
เงินก็บ่ได้หาง่ายๆได้
พู้นละพฤษภามันก็สิได้กลับมาเฮ็ดนามึง
อืม
มันจะกลับมาเฮ็ดดำนาได้นี่ ก็มันได้ไปน่ะ
อา
มันว่ามันสิบ่ดำอาติ้งว่าต้องมาดำหน้าใส่อาก่อนค่ะ
อา
อาติ้งว่าเกี่ยวเขามันต้องเกี่ยวค่ะ
สิไปเป็นสาวเกาหลีพี่น้องเอ
เพราะว่าส่วนมาก้น่ะงานน่ะมันสิมา
ย มานำแฮ่งสิหุ่นห้อยผิวพรรณนั่นน่ะเนาะสาวเกาหลีย่างเอาแน่เนาะแน่แล้วเนาะ
งานมันสิเป็นงานพวกฤดูกาลงานสวน
อืม อืม หาทางใดก็ได้เบิดแหละเงินไปทางใดก็ได้เบิดพี่น้องเอ้ยคะแนนคะแนนสู้งานอดทนน่ะได้เบิดไปทางใดก็ได้ อยู่ลาวอยู่ไทยอยู่เกาหลีอยู่
อัน
ได้เบิด
<coughs>
เงินน่ะ
ผู้ผัวเมียนี่สงสัยเขาเจ้าสิเอาไปเฮ็ดหยังเลี้ยงงัวบ่จักกูเบิ่งทรง
เออ อ้าวอยู่พู้นก็มีหม้องเลี้ยงงัวบ่เฮ้ย
อืม
เอ้า
มีทุกอย่าง
อ้าวแนวนั้นบ่เฮ้ย
มึงก็ไปพิมพ์เบิ่งใน YouTube ใน TikTok นั่นเลี้ยงวัวที่เกาหลี
ใส่ไร่ใส่นามีเบิด
อีหลีบ่เฮ้ย กูละเบิ่ง
งานเลี้ยงวัวนี่
อ้ายผู้บ่าว <laughs> ผัวกูเข้าเบิ่งคลิปแล้วบ่แรงสูเมื่อมื้อแลงเพิ่นสิหันหลังใส่กู <laughs> หันหลังใส่กูงอนกู
ตุ๊บบ่
<laughs> เมื่อละหิม โอ้ยเมียบ่มานำเนาะเมียปล่อยเอียลงต้มมื้อนี้ หลานชาย
เขาไม่ได้เกี่ยวข่าวมึง
สิพาเมียลงไทยล่ะ เกี่ยวกันแล้วเจ้าสิพาเมียไปบ่จักเนาะ
ไปสมลงมาผิก
เออ อืมๆ
เดี๋ยวข้างหลังมันก็ไปส้มลงพริกส้มลงพริกแล้วมาขายมังโม
อืม อืมกลางม่วงแล้วไปไทย
<coughs> อืมเสียงแล้วบ่อนมัน
อืมไปไสก็ได้เบิดยังว่าเงินคะแนนสู้คะแนนทนอดทนประหยัดประหย่อนเอานะได้หมดแหละ
มันบ่อยู่เลยนะ คนเฮานะมันบ่อยู่บ้านอะไรสมมุตินะ
อืมมันก็แสวงหาแสวงหาแบบ คืออยากได้หั้นแหละเนาะเฮ้ยเนาะเอานี่ซะเราอยากได้อยากมีอยู่มีอยู่มีกินนั่นแหละไปอือเว้าหลายอย่าห่างพี่น้องเอาไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อขอให้ครอบครัวอยู่ดีกินอยู่ มีอยู่มีกินขึ้นหั้นนะส่ำบ้านส่ำเมืองหั้นนะพี่น้องนั่นแหละผู้ใดก็
คันบ่หากะ
ดิ้นรน อืมดิ้นรน
คันบ่หากะเฮามีอยู่ว่าซั่นซะแล้วเฮาบ่หา
จ้ะ
แล้วเฮาก็กินเบิดซะตัวที่มีอยู่นะ
อาอิหยังสิมาเหลือ
อ้าย
ยายอืมพวกพวกมาแล้วผัวกับเมียน่ะพู้
เออ
อืมพี่น้องเอ้ย
เหมาะสมกันดีเนาะ
อืมโอ้
สวรรค์ปั้นแต่งเลยเหรอ
โอ้ทรงผมอีแม่กู